วันนี้ตอนโบนัสก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม KTW Gamer วันนี้นะครับเราจะมาเล่น Poppy Playtime ในมือถือกัน โอเคครับ ถึงวันนี้เป็นตอนโบนัสนะครับ ก็เลยมาเล่นให้หน่อยถึงที่เสาร์อาทิตย์ไม่ได้ลงคลิปนะครับก็เพราะว่าผมอันนี้ครับเขาเรียกว่าอะไรผมไปเที่ยวทะเลแล้วก็ทำคลิปแล้วครับแต่คลิปยังทำไม่เสร็จ ก็เลยลงคลิปนี้เป็นตอนโบนัสแทนไปก่อน อันนี้น่าจะเป็น Poppy Playtime ในมือถือนะครับ เอ้ยไม่ใช่ดีในมือถือไม่ใช่ในมือถือ ใน Roblox ครับ อันนี้เขียวชมพูเหลืองแดง โอเค น่าจะเป็นรหัสผ่าน ตรงนู้นนะห้อง security อะไรอะเขียวชมพูเหลืองแดง ชมพูเหลืองแดง ถูกไหมเฮ้ยถูก นี่อะไรอะเป็นเทปเหรอโอ้นี่บ้านที่ใส่เทปโอ้ทีวียังไง Playtime Grab back Grab pack เอาไว้กด มันยื่นได้ไหมอ่ะ มันยื่นได้ไหมเดี๋ยวลองดู เนาะทำไมยื่นไม่ได้อะเราจะใช้ยังไงอะไรกันนะเนี่ยไงมันยื่นไม่ได้ทำไมอะให้กดเอาอ่ะนี่ไงจริงด้วยพอดีฮักกี้วูกี้ฮักกี้วูกี้เปิดไม่ได้ไงห้อง power เฮ้ยทำไม เอ้าเราเก็บอันนี้ลงไม่ได้ท่านผู้ชมโอเคครับไงเอาไปชุบโอเค เฮ้ย มันจะโผล่มาหรือเปล่าวะ มันหาย มันหาย กด นี่ไง เฮ้ย อะไรอ่ะ อะไรอ่ะมันเข้าไปเหรอ มันจะจำสแกร์ไหมวะฮึบไม่มี อุ้ย มันว้าไปไหมวะเนี่ย มันว้าไปไวจังไอ้ชาย ห้องไหนอะ อะไรอะมันคืออะไรแดงๆแล้วปุ่มมีอะไรทำไม อ๋อรู้นะให้มันใส่อันนี้ แล้วก็ไปเก็บให้ครบใช่ไหมนี่ไงจริงด้วย สีเขียว สีขาว สีน้ำเงิน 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 ไม่ถึงวะ นี่เก็บแล้วมันไงต่อ ต้องไปวางไว้ตรงนั้นใช่ไหม บรรยากาศน่ากลัวจังฟระ แล้วก็ใส่ นี่ไงจริงด้วย อุ้ยอะไรอ่ะนี่ไงมือ มือสีแดงมือสีแดง ตกมาแล้ว จริงด้วยมือสีแดง grab backpack grab pack 2ไม่ทำไมให้กดเหมือนเดิมทำไงอ่ะกดสองข้าง เนี่ยจริงด้วย อ้าวแล้วเราไปทางไหนได้ อันนี้ไงห่างไป อันนี้อะไรอ่ะอันนี้หนึ่ง อันนี้ นี่อันที่สอง ปึ๊บ โอเค เราไป เฮ้ย นี่ไง ตัวอะไรไม่รู้ตาเลย ง่ายต่อ ต้องการพลังงาน กดไม่ได้ด้วย นี่มีบันไดห้องนี้ไปได้ไหม Nobody live without a toy น่าจะไปตรงนี้แหละ อันนี้อะไรอะ เทปเหรอ คือเทปอะไรอะท่านผู้ชม
คุยแหละ
นี่ไง เจอเทปแล้ว ก็ไปใส่ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ท่านผู้ชม ทำไมบรรยากาศมันมืดจังฟะ กดปุ่มแล้วไงต่อ ให้ไปทางนู้น กดปุ่มชน ชน แล้วก็ชน แล้วก็ชน ปึ๊บ นี่ไงจริงด้วย ต่อไปก็อะไรต่อ เนี่ย กดได้ยัง นี่ไง ตัวอะไรก็ไม่รู้ เก็บมาเลย
เองมา
นี่ไง เปิดได้แล้ว ไปกันเลย ทำไมห้องมันมืด ป๊อปปี้ นี่ไม่ใช่ป๊อปปี้ดิ
เฮียเขาถ่ายคลิปอยู่
ฮักกี้ ฮักกี้วุกกี้ ฮักกี้วุกกี้ เฮ้ย เฮ้ย เอาดิ เฮ้ย โอ้ย ประตูปิด รอดแล้ว รอดแล้ว หัวไถมาเลย โอ้โห อย่าทำผมเลยครับพี่ ทางนี้ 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 ไหน ตรงไหนต่อ ตรงไหนต่อ ใช่ทางนี้ไหม เออ ทางนี้ ทางนี้ โอเค มันเอาหัวไถมาแล้ว ท่านผู้ชม เอาหัวไถมา ท่านผู้ชม มันเอาหัวไถมา เอ้ย เฮ้ย เอากล่อง กล่อง ไม่ต้อง กดกล่อง เฮ้ย กดดิ กดดิ มันพังประตูมาแล้ว เห็นมือ เฮ้ย นั่นไง ประตูดอกไม้ ไปไปไป เมื่อกี้ลุ้นเกือบตาย แต่แบบมันก็เหมือนอยู่นะฮะท่านผู้ชม อะไรอะ คือเทปมันเหรอ ไม่มีอะไรเลย เกือบได้ไปนอนเฝ้ารากมะม่วงของแท้เลย ตุ๊กตาลอยได้ No run danger อันตราย No stop go back turn around ไม่ฉันเข้าไปข้างใน เฮ้ย ข้างหน้ามีตู้อะไรสักอย่างด้วย เดี๋ยวก่อนนะ ห้องนี้ เอ๊ะ อะไรอะ อะไรได้ในตู้อะไรสักอย่าง เย่ชนะแล้ว ชนะยังวะ หรือว่ามีต่อ ในตู้ไม่เห็นมีอะไรเลย เปิด เอืออ๋อ จบเกมแล้ว finish game โอเคครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็